Maestro ที่ก็จะชิงออสการ์ในปีนี้นะ ฉะนั้นเราก็จะดูหนังเรื่องนี้
จริงๆสนใจเพราะมันได้เข้าชิงหลายตัวนี่แหละแล้วก็มันหาดูง่ายเพราะมันอยู่ใน เน็ตฟลิกซ์ แล้วกันก็เลยชวนดูซะหน่อยว่ามันมีดีขนาดที่ได้รับการยกย่องได้เข้าชิงเยอะสาขาขนาดนี้เลยหรือเปล่าก็เลยขอลองซะหน่อยละกัน
Maestro เป็นหนังของแบรดลีย์ คูเปอร์ จริงๆแล้วเขาอันนี้กำกับเองด้วยใช่ไหมกำกับเองร่วมเขียนบทด้วยและตัวเองก็เล่นเองด้วยเนื้อเรื่องของ Maestro เรื่องนี้อ่ะผมให้พี่เล่าเลย
เนื้อเรื่องของ Maestro เนี่ยมันก็เล่าเรื่องของนักดนตรีแล้วกันนะเป็นผู้ควบคุมวงคนหนึ่ง ที่น่าจะมีชื่อเสียงมากคนหนึ่งในวงการนี้แล้วกัน ชื่อเลโอนาร์ด เบิร์นสไตน์ ที่หนังก็เล่าตั้งแต่จุดที่เขาเริ่มดังตั้งแต่ช่วงประมาณปี 1940 อ่ะ จนกระทั่งผ่านชีวิตเรื่องราวต่างๆมากมายทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวจนกระทั่งเข้าวัยชราแล้วกัน หนังก็เป็นหนังชีวประวัติโดยแท้
อ่า
ที่เล่าความเปลี่ยนแปลงแต่ เรารู้สึกว่าหนังเนี่ย มันโฟกัสที่ชีวิตส่วนตัวซะมากกว่าเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับภรรยา
อ่า
กับครอบครัวกับ ความเป็นตัวตน ของเขาเอง
อืม
ซึ่งแทบจะ ไม่พูดถึงเรื่องงานสักเท่าไหร่แล้วกัน
อืม
กลายเป็นหนังคล้ายๆเป็นหนัง โรแมนติกดราม่าอย่างได้เลยนะ
อ่า
ที่เล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักที่เป็นสามีภรรยาคู่นี้
อืม มันมีความคล้ายๆคล้ายๆแต่ก็ไม่ถึงขนาดเหมือนนะตอนที่เราดูเอลวิสแล้วเรารู้สึกว่า จี๊ดจ๊าดที่สุดต้องเป็นเรื่อง part ดนตรีของ Maestro เลโอนาร์ด เบิร์นสไตน์คือตัวจี๊ดของวงการดนตรี คลาสสิกซึ่งไม่รู้สึกอะไรงั้นเลยวะ คือมันรู้สึกแหละแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรความ จัดจ้านความแบบลีลาแพรวพราวที่จะทำให้เรารู้สึกรู้ซึ้งถึงพิษสงอันร้ายแรงศักยภาพที่เต็มเปี่ยมเนี่ยแม่มันไม่ได้สดใสซาบซ่าขนาดนั้นเปรียบกับเอลวิสนะเอลวิสเราก็คิดว่ามันไม่เยอะแล้วนะถ้าอยู่แบบนี้ Maestro ก็ การที่จะเกิดมาถึงความจี๊ดจ๊าดของนักดนตรีคนนึงเนี่ยไม่ได้โชว์ขนาดนั้นนะ
เรามองว่าไม่มีเลยด้วยซ้ำไป
อยากหลงไหลอะในเมื่อเขาเด่นด้านเนี้ยทำไมมันไม่เห็นวะ
ใช่ เราใช้คำว่าหนังเรื่องนี้ เหมือนกับว่าคนดูต้องรู้จัก เลโอนาร์ด เบิร์นสไตน์อยู่แล้วว่าเขาเป็นใครอ่ะ
อ่า
แล้วไปดูอีกด้านหนึ่งของชีวิตที่คุณไม่เคยรู้สำหรับเรานะที่เราไม่รู้จักอ่ะคือ lost แน่นอนอ่ะคือเป็นดนตรีคลาสสิกที่ไม่ใช่ เพลงทั่วไปที่คนดูส่วนใหญ่เสพอะเมื่อกี้บิ๊กยกตัวอย่างอย่างเอลวิสเนี่ยเราอะ get
อ่า
เรารู้จักเราโตมากับเพลงเอลวิส
อ่า
แล้วเราก็เลยแบบไม่ต้องพูดถึงก็ได้เราเข้าใจความยิ่งใหญ่
อืม
เพราะเรามีความรู้พื้นฐานของตัวตนของเขาอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งต่างกันกับบิ๊กตอนเราดูเอลวิสใช่ไหมตอนที่เรารีวิวกันนะบิ๊กก็รู้สึกว่าขาดนะขาดส่วนที่จะบอกเล่าความยิ่งใหญ่ของคนคนนี้
อ่า เออ
ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้น่าทึ่งแล้วเราไปรู้อีกมุมหนึ่ง
อืม
รู้ทั้งสองด้านนะรู้ทั้งชีวิตส่วนตัวรู้ทั้งความสุดยอดที่กลายเป็นไอคอนของคนนี้แต่สำหรับเราตอนที่ดูเอลวิสเราไม่รู้สึกขาดเพราะเรามีภาพเติมเต็มอยู่แล้ว
อืม อ่า
เรามีความเป็นเอลวิสเติมเต็มส่วนที่มันหนังไม่เล่าอยู่แล้ว
อืม
ขณะที่ Maestro เนี่ยเรากับบิ๊กเหมือนกันคือเราไม่รู้จักคนคนนี้
ไม่รู้จักเรื่องแบงค์เลยอ่ะ
ใช่แล้วเราไม่รู้ว่าความสุดยอดด้านศักยภาพของเขาคืออะไร
อ่า
ถ้าหนังจะบอกว่านี่คือปรมาจารย์คนหนึ่งของวงการเพลงคลาสสิกของวาทยากรที่เป็นตำนานของอเมริกัน เราก็ไม่รู้แล้วหนังก็ไม่เล่า
อืม
หนัง แทบจะ เท่าที่เรารับรู้ได้คือเหมือนกับเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะ
อ่า
เป็นอาจารย์สอนคนหนึ่งด้วยซ้ำไปที่ผลงานคืออะไรเราไม่รู้เลยแค่เอ่ยมาที่
อืม
เท่าที่เรารู้จักอะนิดเดียวเองนะที่เขาบอกว่า
อ่า
เลนนาร์ด เบิร์นสไตน์เนี่ยเขาคือหนึ่งในคนที่อยู่ในหนังเรื่อง West Side Story นั่นแหละถึงเราจะอ๋อเคยได้ยินว่ะเคยได้ยินเรื่องนี้แค่นั้นเองอะ แต่ผลงานการขึ้นบนเวทีของ ออเคสตราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกาเราไม่รู้เลยอะ
อืม
โอเคถ้าเป็นคนดูอเมริกันอาจจะแค่ได้ยินชื่อก็พอแล้ว
อ่าอ่า
แต่สำหรับเราไม่พอ สำหรับคนดูทั่วไปมันควรจะมีหรือเปล่าซึ่งอย่างที่บอกมันขาดจริงๆ
อ่า
ซึ่งพอมันขาดเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องของ คนคู่หนึ่งเท่านั้นเอง
เออเหมือนดูอดัมไดรเวอร์กับสกายโจแฮนสันอะตีกันอะใน
สั้น
Marriage Story เหรอ
ใช่เลย
เอออย่างนั้นอะอย่างนั้นเลยอะคุณจะรู้สึกแบบนั้นทันทีถ้าเกิดเราได้เข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลที่หนังพูดถึงว่าอันนี้คือไฮไลท์อันหนึ่งในชีวิตเขาอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยอารมณ์อย่างนั้นเลย
ที่เขาทำเพลง ให้กับ West Side Story อย่างเงี้ยคุณไม่เห็นแม้กระทั่งโน้ตเดียวเลยมั้งผมว่า
คือเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เห็นว่าคนคนนี้เป็นใครแล้วกันถ้าหนังอยากจะ พูดถึง เหมือนกับว่าเป็นอีกด้านหนึ่งอ่ะคือพูดง่ายๆว่านี่คือด้านที่เราไม่เคยรู้ว่าบุคคลที่เป็นบุคคลสาธารณะขนาดนี้เขามีชีวิตส่วนตัวเป็นยังไงอ่ะ
อ่า อ่า
ซึ่งหนังเรื่องนี้เจาะส่วนนี้มากเลยนะแต่ว่าพอเราไม่ได้เห็นภาพความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่เป็นหน้าฉากของเขาความเป็นตัวตนของเขาที่แบบออกสื่อเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
หนังเรื่องนี้เลยเห็นแต่ในบ้านน่ะความเป็นส่วนตัวของเขาชีวิตรักความซับซ้อนทางความรู้สึกที่เขามีต่อภรรยาของเขาอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องส่วนตัว มากๆโดยที่ มองมุมนึงอ่ะเราก็ยังรู้สึกว่าโอเคถ้าเราไม่ติดว่าเป็นหนังชีวประวัติอ่ะเราก็เข้าไปเสพหนังความสัมพันธ์ได้แบบเต็มๆนะ
อาๆๆ
ที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของคนคู่หนึ่งที่เริ่มตั้งแต่เริ่มรักกันใหม่ๆอยู่สร้างครอบครัวกันมาสนับสนุนกันมาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันจนวันหนึ่งเกิดเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นในครอบครัวแล้วเขาก็ยังประคองชีวิต สู้กันมา แต่มันจะกลายเป็น Marriage Story อย่างที่บิ๊กบอกอ่ะ
เออ
มันไม่ได้เห็นถึงความสำคัญของความเป็นบุคคลคนนี้
เออ
ว่าเลโอนาร์ด เบิร์นสไตน์เป็นใครอะไรเงี้ยสำหรับคนนอกแล้วกันนะยังใช้คำเดิมว่าถ้าเป็นคนอเมริกันหรือคนที่อยู่ในวงการเขาจะรู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนนอกไม่
อา
get มันไกลตัวเรามากไงมันไม่เหมือนตอนที่เราดู Fabelmans
อา
ถึงแม้ว่าหนังมันจะไม่ได้แตะว่าโอ้สุดท้ายแล้วก็คือสปีลเบิร์กแต่ด้วยความที่แบบ mindset ของเราอ่ะเรารู้จักสปีลเบิร์กอยู่แล้ว
อา
เรามีจิ๊กซอว์ชีวิตของสปีลเบิร์กบางๆอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เราไปเห็นในหนังที่ ไม่ได้พูดถึงภาพจำของสปีลเบิร์กก็ไม่เป็นไรเรามีภาพอยู่นั้นอยู่แล้วยุคสมัยของเขาก็คือยุคนี้ที่เรายังตามงานเขาอยู่อ่ะ
อา อา
มันไม่ไกลตัวเลยอ่ะ Fabelmans เลยมาเติมเต็มส่วนที่เรายังไม่รู้จักสปีลเบิร์กในอดีต
เออ
ในวัยเด็ก
เหมือนเล่าวองก้าเหมือนภาคต้นของชาลี
ประมาณนั้นแล้วมันทำให้เรารู้จักคนคนนี้ได้ครบวงจร เต็มๆอะไรเงี้ยแต่สำหรับ Maestro เนี่ยเรารู้สึกเรารู้จักด้านเดียว
อา
ด้านชีวิตส่วนตัวด้านเจาะลึกเลยแล้วคำว่าเจาะลึกส่วนตัวเนี่ยมันก็ไม่ขยี้มากมายนะ
อา
ไอ้ปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่ที่มันควรจะเป็นประเด็นสำคัญของ ทุกคนเนี่ย
อืม
มันก็ เหมือนแค่แตะ
อืม
บางๆ
อืม
แล้วไปเน้นความผูกพันที่มันมีมากกว่าคู่สามีภรรยา แค่นั้นเอง สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหนังความสัมพันธ์นะมันก็ยังบางๆหมายถึงเหตุการณ์นะเหตุการณ์ที่มันเกิดเรื่องราวมากมายตลอดชีวิตน่ะ 30-40 ปีด้วยซ้ำไปตลอดชีวิตรักของคนคู่นี้อะไรเงี้ยซึ่ง เรายังรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรให้เล่าเยอะแยะมากมายปัญหาสำหรับคนคู่นี้นะเพราะว่าหนังมันก็เหมือนเกริ่นมาแล้วด้วยว่ามันไม่ราบเรียบนะชีวิตรักของคนคู่นี้ มันมีปัญหามากมายมันมีเรื่องงานเรื่องอาการเจ็บป่วยเรื่องความบาดหมางอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายเรื่องลูกก็ยังใส่มาแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไม่ได้ขยี้อะไรมากมายมันเลยเหลือสุดท้ายเหลือแค่
อา อาอา
การแสดงที่น่าจดจำ
อืม
พอดูจบก็ไม่แปลกใจว่าทำไม แบรดลีย์ คูเปอร์กับแคลรี่ มูลลิแกนได้เข้าชิง
อา
กับการแสดงเป็นคนที่มีความซับซ้อนทางอารมณ์สูงอ่ะ
อืม
ถึงแม้จะเป็นคู่รักเป็นสามีภรรยากันแต่วิธีการแสดงออกมันมีหลายมิติมากแต่สุดท้ายแล้วหนังมันไม่ได้บีบอารมณ์ด้านอื่นให้เรารู้สึกสนุกรู้สึกดราม่ารู้สึกเศร้ารู้สึกน่าติดตามสักเท่าไหร่ละกัน
ผมจำ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวได้น้อยมาก จำ
จำเหตุการณ์น่ะได้น้อย
เออเออเหตุการณ์ว่าเอ้ยมันต่อกันร้อยเรียงไปอย่างนี้นะ มีเหตุและมีผลอย่างนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่า ลีโอนาร์ดทำตัวแบบนี้ไงเลยทำให้เมียต้องเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ชัดมันใช้การบอกเล่าเล็กๆแล้วมันตั้งใจเล่ามากบางซีนเนี่ยตั้งใจอยากจะเล่าเพราะว่าเป็นซีนที่ใช้โชว์ในการที่จะเป็นซีนที่เป็นไคลแม็กซ์เป็นซีนที่ให้คนสองคนก็คือตัวลีโอนาร์ดกับเมียเนี่ยได้โซโล่การแสดงที่มันแบบเฮ้ยสุดยอดแต่องค์ประกอบเนี่ย มันหายอ่ะมันเลยทำให้เราขาดบรรยากาศรอบๆที่แบบ น่าที่จะเข้าใจ น่าที่จะ ติดตามมันก็เลยไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรไปขนาดนั้นเข้าใจไหมเข้าใจเห็นภาพไหมเห็นภาพเพราะมันเล่นออกมาได้ดีแต่ว่า บรรยากาศมันยังไม่ดีเท่าไหร่ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าโหเออว่ะเข้าใจแล้วว่ะ สภาพสังคมเราเข้าไปถึง อ๋อเออเนาะเป็นเพราะแบบนี้แหละที่ทำให้ชีวิตมันต้องเดินทางมาถึงจุดเนี้ยเออเข้าใจมากๆสังคมของเบอร์นาร์ดมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะ มันก็เลยกลายเป็นแบบเรารู้แค่ว่ามีระเบิดลูกหนึ่งที่เขาอยากจะกดมันมากอะเหมือนผู้กำกับหรือ point ของเรื่องนี้อยากจะกดระเบิดลูกนี้มากให้ไปถึงจุดนั้นแต่ว่าเขาไม่เอาองค์ประกอบอื่นๆเลยที่มันจะทำให้ ระเบิดลูกนี้มันสวยงามปุ้งแล้วมันก็มีแค่ช็อตสุดท้ายที่มันกลายเป็นเรื่องของการแสดงเนาะเป็นเรื่องของการ ใช้ทักษะของนักแสดงที่มันแบบ boost ทุกอย่างขึ้นมาให้ได้แต่องค์ประกอบยังไม่มีเสน่ห์ เจ็บปวดนี่เจ็บปวดยังไงล่ะเจ็บปวดของลีโอนาร์ดนี่ไม่มีเสน่ห์ไหมเจ็บปวดแบบนี้มันเจ็บปวดยังไงเจ็บปวดแบบ Rocket Man ไหม ที่แบบว่ามันยังไงล่ะเราไม่ get สุดท้ายแล้วมันเป็นหนังที่ต้องมานั่ง crack องค์ประกอบต่างๆที่เห็นไหมล่ะเนี่ยมันมีอย่างนี้หนังบางเรื่องก็พยายามเล่าแต่หนังเรื่องนี้ไม่ได้พยายามเล่าจุดนั้นผมรู้สึกว่าไม่ได้พยายามเล่าองค์ประกอบทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นอาจจะไม่ enjoy
แล้วเรายังรู้สึกว่าหนังมันไม่ได้มี moment น่ะของชีวิตอ่ะคือปกติหนังชีวประวัติมันจะต้องมี ความเคยชินเรานะมันต้องมี moment ที่ทำให้เรารู้สึกมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตหรือเปล่า
อ่า
จุดเริ่มต้นจุดความประสบความสำเร็จจุดแตกหักจุดพังทลายจุดล่มสลาย เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ ให้อารมณ์แบบเรียบมากอะชีวิตทั้งที่เวลาเรานึกถึงหนังชีวประวัติอะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะถ้าหยิบมาเป็นหนังอะ
อ่า
มันมักจะเติมแต่งแต้มสีจนแบบฉูดฉาดอะ
อืม
แต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่าชีวิตของเลโอนาร์ด เบิร์นสไตน์เนี่ยกลายเป็นชีวิตที่ เรียบเรียบด้วยตัวหนังนะ
อ่า
แต่ถ้าดู detail อะปัญหาชีวิตเขาเยอะมันน่าจะมีเรื่องราวประกอบที่รุนแรงมากกว่านี้
อืม
ปัญหาชีวิตคู่ของเขาปัญหาชีวิตการงานของเขา ปัญหาแม้แต่เรื่องเชื้อชาติที่เขามี
อ่า
ความเป็นยิวของเขาเนี่ยกับ
เออเป็นยิวเขาเป็นยิว
วงการดนตรีในยุคนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ที่มันพูดย้อนไปถึงตั้งแต่ยุคสงครามนาซีด้วยซ้ำไป
อ่า
เกริ่นไว้เต็มไปหมด เป็นองค์ประกอบเล็กๆที่ เรารู้สึกว่าถ้าขยี้ก็แรงนะ แต่ไม่เล่นเรื่องปัญหาครอบครัวเรื่องลูก เรื่องที่บ้านหรือแม้แต่ช่วงท้ายที่ตัว ภรรยาป่วย มันก็ขยี้ดราม่าได้นะแต่มันเหมือนเป็นบันทึกอะ
อา
สุดท้ายหนังเรื่องนี้เป็นบันทึกเหตุการณ์อะ
อืม
ให้เห็นเหมือนกับว่าถ้าคุณอ่านข่าวของเลโอนาร์ด เบิร์นสไตน์ คุณจะไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาก่อน
อา
นี่คือ gossip ที่อยู่
เออ
เบื้องหลัง แค่นั้นเองแต่เราไม่มีภาพด้านหน้าไง
อืม
ถ้าเป็นคนที่รู้จักครอบครัวนี้เขาอาจจะเติมเต็ม
อา
จิ๊กซอว์ที่หายไปใช่ไหมแต่เราไม่มีจิ๊กซอว์ภาพใหญ่อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง
เออ
เราเลยไปได้แค่ส่วนเล็กส่วนน้อยองค์ประกอบเล็กๆเต็มไปหมดแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันสำคัญกับคนคนนี้ อย่างที่มันควรจะเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม การเป็นหนังขาวดำ ก็น่าสนใจ
เรามองว่าสวยนะ
อืม
งานดีไซน์ด้านภาพถือว่าดูดีมากทั้งตอนที่เป็นขาวดำทั้งตอนที่เป็นสีเลยนะ
อา
แล้วมันก็มี element ของ ใช้คำว่าของความแฟนตาซีได้ไหมที่มันเล่นกับเรื่องราวการเล่าเรื่องที่
คล้ายๆ musical อะ
ใช่มีความเป็นละครเพลง
วึบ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 วิ่งไปแล้วก็เต้นเปลี่ยนฉากอะไรเงี้ย
ใช่หรืองานดีไซน์การ movement ฉากที่มันดูเป็นละครเวทีอ่ะมันไม่ดู realistic เลยนะมันเดินออกจากทะลุห้องนี้กลายเป็นเวทีใหญ่
อาๆ อา เออ
ออกมาสู่โลกภายนอกหรือการเปลี่ยน action ที่มันดูไม่ใช่ชีวิตปกติอ่ะมันดูเหมือนเป็น musical ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อา
ซึ่งมันก็ใช้ไม่เยอะนะใช้แค่ช่วงเป็นขาวดำช่วงหนึ่งอ่ะแล้วพอมันเปลี่ยนเป็นสีมันก็หายไปแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่มัน
อืม
โดดเด่นก็คืองาน production อ่ะที่มันเหมือนเป็นเรื่องยุคสมัยด้วยไง ขาวดำมันก็เหมือนยุค50
อา
60แล้วพอ มาเป็นยุค70ก็เริ่มมีสีแต่เป็นสีแบบ หม่นๆสีเปียหน่อยๆเหมือนหนังเก่าๆอะไรเงี้ย
อา
ขึ้นมาถึงยุค80สไตล์งานสไตล์ภาพมันก็เปลี่ยนอีกอะไรเงี้ย
อา
เรารู้สึกว่าโดดเด่นนะที่ทำให้เป็นภาพจำได้ส่วนหนึ่งแล้วกันที่เรารู้สึกว่ามันเหมือน บันทึกภาพเก่าจริงๆอ่ะมันสวยงามขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม เออ มีเรื่องอื่นๆอีกไหม
ถ้าจะมีก็รู้สึกเสียดายเรื่องเพลง
อืม
เพราะนี่คือหนังของ นักประพันธ์เพลงนักดนตรี เราจับได้แค่บางเพลงที่เราเคยได้ยินอย่างที่หนังมันพูดว่าเขาคือหนึ่งในคนที่อยู่ในหนังเรื่อง West Side Story แล้วพอมีเพลงจากหนังเรื่องนั้นโผล่มาแล้วเราเก็ตขึ้นมา
อา
เป็นเสียงที่เราคุ้นหูแต่เราจับได้อันเดียว ทั้งที่ งานแบบนี้มันควรจะ ขายอ่ะ แต่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่มีโมเมนต์ของดนตรีที่น่าจดจำ ที่มันเป็นความโดดเด่นที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่คือความยิ่งใหญ่ของเขาอ่ะคือ
เออ
มันอาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้โฟกัสภาพด้านหน้าของผู้ชายคนนี้เลยอ่ะ
อา
การงานอาชีพไม่เล่นเลย
อา
แม้แต่ฉากตอนที่เป็นอาจารย์สอนน่ะทั้งที่คำสอนดูดีมากเลยนะวิธีการสอนก็ work มากเลยนะแล้วก็ หายไปกับบรรยากาศที่ เรื่อยๆของหนังอ่ะไม่ได้โดนขยี้ว่าเขาเป็นใครตัวตนเขาเป็นอาจารย์คือยังไงตัวตนที่อยู่ที่บ้านเป็นยังไงไม่ขยี้พอเราไม่เห็นชีวิตด้านงานของเขาอ่ะ
อืม
งานดนตรีมันเลยไม่เด่นไง
เออ
ซึ่งเรารู้สึกว่าอยากให้มีแค่นั้นเองเพราะว่าเขาคือนักดนตรี
เออ
เราเกือบ เอาหนังเรื่องนี้ไปอยู่ประเภทเดียวกับทานะ
ทาก็หนักหนักหน่วงเลยล่ะ
แต่ทาน่ะเรายังรู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่เข้าใจยากกว่านี้เยอะไง
ใช่ๆๆเออมันเหมือน
เป็นคนที่เข้าใจยากอ่ะ
เออมันไม่รู้ว่าแกทำไมต้องเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดอะไรโตมายังไงอันเนี้ยไม่รู้เรื่องเลยว่าความสดใสเคยมีหรือเปล่าหรือหายไปตอนไหนเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าเรื่องนี้เรายังรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีความละเอียด เรื่องชีวิตอะเยอะแต่มันมาในจังหวะที่แบบว่า ประดับอะไม่ใช่คีย์อะ
อืมๆๆ
ประหนึ่งว่าคนดูต้องรู้อยู่แล้วอะว่าเขาเคยเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม อา
ซึ่งพอมันไม่เล่าเงี้ยมันเลยเหลือเป็นแค่ ส่วนประกอบย่อยๆอะที่ไม่ใช่คีย์หลักที่ทำให้เรารู้จักคนคนนี้หรือเราอินกับ
อา
เรื่องราวของเขาอะปัญหาชีวิตหรือเปล่าปัญหาส่วนตัวหรือเปล่าปัญหาความรักหรือเปล่าปัญหาอาชีพหรือเปล่า คุณต้องไปหาข้อมูลเติมเองอะ
อา
เรารู้สึกอย่างนี้นะสำหรับเรื่องนี้
อา
คือเหมือนเป็นเอกสารลับ FBI อะที่โดนขีดสีดำเต็มไปหมดอะ
เออๆๆ
สำหรับเรานะคือเราไม่รู้จักคนคนนี้แล้วหนังไม่ได้ขยายความให้เรารู้จักเขามากขึ้นนะ
ถึงตอนผมดู Rocketman นะ อ๋อจุดนี้ว่ะที่ทำให้ Elton John เสียศูนย์ไปเลยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่จริงๆอย่างนั้นน่ะคือเป็นท่ามาตรฐานของหนังชีวประวัตินะเรายังรู้สึกว่า
เออ เออๆ
Rocketman Bohemian Rhapsody Elvis เอง
เอออาๆๆ
ทุกเรื่องเป็นท่ามาตรฐานที่เราอินง่ายด้วยนะ
อา
เรียกว่าสามารถที่จะเอาใจช่วยคนคนนั้นทั้งที่เรารู้ประวัติเขาอยู่แล้วอ่ะ
อา
ง่ายมากแต่อย่างเรื่องทาอย่างเรื่อง Maestro เนี่ยเป็นท่ายากของหนังชีวประวัติ
เออ
อ่ะทาไม่ใช่ด้วยนะทาไม่ใช่เรื่องชีวประวัติด้วยนะทาเป็นเรื่องแต่งด้วยนะแต่มันมาลักษณะคล้ายๆกัน
เออๆ เออ เล่าเรื่องความซับซ้อนจิตใจอะไรเงี้ย
ใช่ คือปกติเนี่ยเรายังรู้สึกว่าไอ้เรื่องภายในมันเข้าใจยากอยู่แล้วอะ
อา
แล้วเขาก็ใช้ท่ายากในการอธิบายสภาพจิตใจอีกอะ
อืม
มันเลยหนักเข้าไปใหญ่
เอางี้อย่างหนังที่ไม่ enjoy อย่าง Whitney Houston อะ I Wanna Dance with Somebody อะ ถึงแม้จะไม่ได้ enjoy ขนาดนั้นนะ แต่เข้าใจได้ว่าอ๋อทำไม Whitney ถึงเครียดถึง depress ขนาดนั้นเพราะว่า ทางบ้านโตมายังไงอ่ะรู้แม่เนี่ย กดดันขนาดไหนอ่ะรู้ผัวนอกใจเอาคนอื่นมานอนถึงในบ้านหาประโยชน์จากตัวเองสารพัดอ่ะนี่รู้ถึงแม้จะดูไม่ enjoy แต่มันก็ดูง่ายอ่ะไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้ง่ายได้นะแต่เนี่ยผมไม่รู้นะทำไมมันเล่ายากทำไมบุคคลนี้ดูซับซ้อนจังเลยอยากรู้ตัวจริงเขาเหมือนกันนะว่าเลโอนาร์ดเนี่ยซับซ้อนขนาดนี้เลยเหรอ
หรือเป็นเพราะว่าพอเป็นหนังที่เกี่ยวกับศิลปินน่ะเราก็ยังมองอย่างนั้นได้นะว่าตัวตนของเขาเองอาจจะเข้าใจยากจริงๆนะหลายๆคนในประวัติศาสตร์ที่เป็นศิลปินก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มองอีกมุมนึงก็คือว่าพอเป็นหนังอ่ะคุณควรจะตีความให้คนที่เข้าใจยากอ่ะเข้าใจได้ไง
เออ
ต้องให้คนดูเข้าใจคนคนนั้นให้ได้อ่ะไม่ว่าเขาจะโหชีวิตเขาจะซ้อนแค่ไหนอ่ะเราขอยกตัวอย่างหนังเรื่อง Walk the Line
Walk the Line
Johnny Cash เรายังรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังชีวประวัติที่ work มาก เพราะเราเนี่ยถ้าเทียบกับเอวิสเรารู้จักเอวิสอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
จอห์นนี่แคสเราไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
เขาเป็นตำนานเพลงลูกทุ่งพูดง่ายๆเพลงคันทรีของอเมริกัน
อืม อืม
หนังทำให้เห็นความสุดยอดด้านดนตรีของเขา จุดกำเนิดจุดเปลี่ยนแปลงจุดตกต่ำแล้วตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ซับซ้อนมากเป็นคนที่เข้าใจยากมากอ่ะ
อืม อ่า
มีความสามารถหรือเปล่าใช้ความมุมานะพยายามมากแค่น้อยแค่ไหน
อ่า
แล้วปัญหาส่วนตัวคืออะไรเรื่องยาเสพติดเรื่องผู้หญิงเรื่องภรรยาเรื่องเมียเรื่องลูกเล่นหมดเลย
อ่า
แล้วหนังมันแผ่คนดูเข้าใจอ่ะไอ้คำว่าซับซ้อนของจอห์นนี่แคสเราเห็นหมดทุกมิติ
อ่า Rockstar Syndrome อะไรเงี้ยนะโรคเป็นอะไรเงี้ยเออมัน
รู้หมด ได้หมดเข้าใจหมดเลย แล้วจุดที่เขาจะกลับตัวคืออะไร
อืม
จุดแก้ไขจุดพลิกผัน จนเขากลายเป็นตำนานได้ยังไงอ่ะดูหนังเรื่องนี้เรารู้จักจอห์นนี่แคสแบบ 100% เลยอ่ะ
อืม
นี่คือตัวอย่างที่ดีมากสำหรับการเป็นหนังชีวประวัตินักดนตรีที่เข้าใจยากแล้วทำให้เข้าใจง่าย
เออให้คะแนน
ถือว่าอยากลองแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เข้าชิงรางวัลหลายรางวัลแล้วกัน
อืม
เหมือนกับเป็นการขอศึกษาคู่แข่งหน่อยว่าปีนี้เรียกว่าเป็นสายแข็งแค่ไหนแล้วกันนะสำหรับการเข้าชิงทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงทั้งงานด้านเทคนิคหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยลองดูแต่พอดูแล้วก็กลายเป็นว่า
อ่า
หนังอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าดูยากนะแต่เรารู้สึกว่าชีวิตของคนเจ๋งๆอ่ะมันเจ๋งอยู่แล้วอ่ะเขาเป็นคนที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยปกติเราก็ชอบหนังเน้นอยู่แล้วนะ แต่ว่ากลายเป็นว่าเรื่องนี้มันก็กลายเป็นหนังชีวประวัติที่ดูเรียบๆไปหน่อยละกัน
อ่า
สำหรับเรานะเราเลยมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับเวทีออสการ์ปีนี้ละกัน
อืม
อาจจะผิดหวังนิดนึงก็ขอให้ที่7คะแนนครับ
7คะแนน สำหรับผมเหรอทำไมไม่รู้ผมเกิดความรู้สึกนี้คือว่าทำให้มันยากทำไม หนังที่จะ เล่าความเจ็บปวดหนังที่จะเล่าเรื่องความซับซ้อนในจิตใจคนอย่างเงี้ยมันมีอีกไหมที่เราไม่ต้องเล่ายากอะทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ทำไมเขาถึง หลบซ่อนความรู้สึกเจ็บปวดตัวเองจากมุมบางอย่าง ถ้าหนังพาไปถึงพอหนังขุดลึกไปเจอ แล้วเอามุมนั้นมาเสนอ มันก็คงไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปหรือหนังไปไม่ถึง แต่ว่าผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาเล่าแต่ละครั้งมันยาก เออผมรู้สึกงี้
เหมือนทาใช่ไหม
เออ คืออย่างงี้ ไอ้ความเข้าใจยากง่ายในอารมณ์ของมนุษย์อะมันคงไม่ยากเกินไปหรอกมั้ง ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่กลาสอะวิกลจริตอะไรเงี้ย คือแบบมีหลายบุคลิกอะจนเราแบบหาที่ไปที่มาไม่ได้ ถ้าเกิดเราจะลึกว่าอ๋อความเจ็บปวดเขามาถึงจุดไหนแล้วร้อยเรียงอะไรเงี้ยอาจจะเป็นข้อเสียของหนังชีวประวัติที่เราก็ไม่รู้ว่าปมเขาเป็นยังไงถึงบุคลิกเขาถึงออกมาแบบนี้ก็เลยเลือกที่จะเล่าแบบนี้ก็ได้แต่ว่านโปเลียนผมว่าก็ดูไม่ยากเท่านี้การจะนำเสนอความเป็นคนคนหนึ่งที่มีนิสัยอย่างไรความชอบ อย่างไงอะไรเงี้ย ตอนที่เราดูนโปเลียนผมก็รู้สึกว่าความชอบความรักความใคร่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นความไร้เดียงสาอะไรเงี้ย ความไม่ประสีประสาทางมนุษย์มันก็เล่าง่ายกว่านี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทำไมไม่รู้ตอนดูหนังเรื่องนี้ Maestro อยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าเล่ายากทำไมซึ่งผมรู้สึกว่าบางอย่างมันตรงไปตรงมาได้อย่าง Tick Tick Boom อย่างเงี้ย ง่ายจะตายปมง่ายๆเรื่องความเปลี่ยนแปลงเรื่องความแบบมองโลกความ suffer ของคนคนนึงความเจ็บปวดของคนคนนึง มันไม่ยากอะแต่Maestro ผมรู้สึกว่ามันไปยากที่กระบวนการไหน การ research จากตัวบุคคลที่เป็นต้นเรื่องเองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนื้อเรื่องมันก็เลยกลายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราไม่ได้อินไปกับมันแล้วกันเหนือสิ่งอื่นใดก็ยัง enjoy กับการแสดงนะเปรียบเสมือน อยากทำต้มยำก็เน้นเปรี้ยวอย่างเดียวอะถามว่า part เปรี้ยวทำได้ดีไหมก็ดีมากๆแหละแต่ว่าองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยเรารู้สึกยังไม่ enjoy ยังไม่มา ก็ 6.5 คะแนนครับ สิริรวมคะแนน Doc หนัง อยู่ที่ 6.7 คะแนน เป็นหนังยากๆอีกหนึ่งเรื่องในเวทีออสการ์ไม่รู้สิความคิดเห็นเราไปในทางนี้แล้วกันนะ ใครที่ ดูมาแล้ว คิดเห็นยังไงกับ Maestro ชอบไม่ชอบ หรือมีส่วนไหนที่คิดเห็นกับหนังเรื่องนี้แบบใดเนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันได้ทั้ง2ช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังอัพคลิปรีวิวคุยภาพยนตร์หรือคุยข่าวอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ